สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะปอก็จะมาแบ่งปันวิธีการพับเหรียญโปรยทานแบบง่ายๆกันนะคะ จะเป็นการพับแบบดอกกุสุมาค่ะ ก็จะเป็นลักษณะดอกแบบนี้ ตรงส่วนนี้จะเป็นด้านหน้านะคะ และด้านหลังก็จะมีความสวยงามที่แตกต่างกันออกไปในรูปแบบนี้ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของวัสดุและอุปกรณ์กันเลยนะคะ วัสดุและอุปกรณ์ก็จะมีริบบิ้น เหรียญ และกรรไกรค่ะ ในส่วนของริบบิ้นนะคะ ในคลิปนี้ปาเลือกใช้เป็นของตาละคังเบอร์สอง หรือว่าขนาด สิบสอง มิลค่ะ เพื่อนๆจะใช้เป็นสีสันแบบไหนหรือว่าลวดลายต่างๆ ยี่ห้อไหนก็ตามชอบนะคะ เรามาดูวิธีการทำค่ะ เริ่มต้นการทำนะคะ ในคลิปนี้เราจะตัดริบบิ้นนะคะ ให้ได้ความยาว สิบสอง นิ้ว จำนวน สี่ เส้น จากนั้นก็ตัดด้านปลายให้เป็นลักษณะปลายแหลมเพื่อจะได้ง่ายต่อการสอดค่ะ ซึ่งในคลิปนี้นะคะป้าเลือกใช้สีริบบิ้นเป็นการผสมสีนะคะ เพื่อจะได้สีสันแล้วก็ลวดลายที่สวยงามมากยิ่งขึ้น ในส่วนของเพื่อนๆจะใช้เป็นสีเดียวก็ได้นะคะ ตรงนี้ตามชอบค่ะ เรามาเริ่มพับกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกให้เพื่อนๆจับเส้นริบบิ้นนะคะ เรียงซ้อนทับกันโดยจัดระยะด้านปลายให้ได้เท่ากันทุกเส้นค่ะ จากนั้นพับปลายริบบิ้นหนึ่งฝั่ง พับเข้าไปให้ได้ระยะ สิบ เซนติเมตรค่ะ และต่อมานะคะ ตรงส่วนของมุมโค้งหรือว่ามุมพับตรงนี้นะคะ เราก็กดบีบรอยพับให้เห็นได้อย่างชัดเจนค่ะ และเมื่อเสร็จแล้วก็จะได้ในรูปแบบนี้ และต่อไปเราก็จะเริ่มการทำฐานสี่ ขั้นตอนแรกค่ะ ให้เพื่อนๆแยกริบบิ้นออกก่อน สาม เส้น เหลือไว้หนึ่งเส้นเป็นเส้นหลักคือเส้นที่หนึ่ง จากนั้นเราจะหันริบบิ้นฝั่งที่เป็นเส้นด้านสั้นขึ้นด้านบนทุกเส้นค่ะ และเมื่อเส้นที่หนึ่งตั้งขึ้นในรูปแบบนี้แล้ว ต่อไปเส้นที่สองค่ะ นำมาคล้องเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สาม คล้องเส้นที่สอง สุดท้ายเส้นที่สี่ คล้องเส้นที่สาม โดยจะสอดลอดผ่านเข้าห่วงของเส้นที่หนึ่ง จากนั้นดึงปลายของเส้นที่สามลอดผ่านเข้ามาค่ะ ต่อมาก็ดึงให้กระชับทุกเส้น และเมื่อเสร็จแล้วก็จะได้ลักษณะฐานสี่ในรูปแบบนี้ค่ะ และต่อไปนะคะ ให้เพื่อนๆนำเหรียญมาวางตรงกลางฐาน จากนั้นเราจะทำการพับล็อกเหรียญโดยใช้ริบบิ้นเส้นสั้นเท่านั้นของทุกมุมค่ะ เริ่มต้นการทำเส้นที่หนึ่งจะเป็นเส้นที่อยู่ด้านบน ให้เพื่อนๆพับลงมาด้านล่างค่ะ ขวา พับไปซ้าย ล่าง พับขึ้นบน และสุดท้าย ซ้าย พับไปขวา แล้วสอดปลายเก็บเข้าไปด้านใต้เส้นที่หนึ่งค่ะ จากนั้นก็ดึงให้กระชับและกดบีบให้แน่นค่ะ และเมื่อเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ลักษณะฐานสี่ในรูปแบบนี้ และต่อไปค่ะ ให้เพื่อนๆพลิกกลับด้าน ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราจะทำการสอดเก็บเส้นริบบิ้นซ้ำอีกหนึ่งรอบ โดยใช้ริบบิ้นเส้นสั้นเท่านั้นค่ะ ของทุกมุมนะคะ เริ่มต้นการสอดเส้นที่หนึ่งจะเป็นเส้นที่อยู่ด้านบน สอดลงมาด้านล่างค่ะ ขวา สอดไปซ้าย ล่าง สอดขึ้นบน และสุดท้าย ซ้าย สอดไปขวาค่ะ จากนั้นก็ดึงให้กระชับและกดบีบให้แน่นค่ะ และเมื่อเสร็จแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆพลิกกลับด้าน ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเริ่มการทำกลีบสามเหลี่ยมเล็กๆในลักษณะนี้ค่ะ เริ่มต้นการทำค่ะ เส้นที่หนึ่งจะเป็นเส้นที่อยู่ด้านบน ให้เพื่อนๆจับเส้นริบบิ้นบิดอ้อมมาทางด้านหน้าให้ปลายเส้นชี้ไปทางด้านขวาค่ะ จากนั้นจับเส้นริบบิ้นพลิกหงายขึ้น แล้วสอดปลายเก็บเข้าไปด้านใต้ช่องฝั่งขวาด้านบน สอดจากด้านนอกเข้าไปด้านในค่ะ ปลายเส้นจะโผล่ในลักษณะนี้ ดึงให้กระชับ เนี่ยค่ะ เราก็จะได้กลีบในรูปแบบนี้นะคะ ต่อไปเส้นที่สองให้เพื่อนๆหมุนเหรียญไปทางด้านซ้ายก่อนหนึ่งครั้ง ริบบิ้นเส้นที่สองก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านบนเหมือนเดิม ให้เพื่อนๆจับเส้นริบบิ้นบิดอ้อมมาทางด้านหน้าให้ปลายเส้นชี้ไปทางด้านขวาเหมือนเดิมค่ะ จากนั้นจับเส้นริบบิ้นพลิกหงายขึ้น แล้วสอดปลายเก็บเข้าไปด้านใต้ช่องฝั่งขวาด้านบนอีกเหมือนเดิม ปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับค่ะ นะคะ ก็จะได้กลีบในรูปแบบเดียวกันนะคะ ต่อไปเส้นที่สามหมุนเหรียญไปทางด้านซ้ายก่อนหนึ่งครั้ง ริบบิ้นเส้นที่สามก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านบนเหมือนเดิม เราก็ทำในรูปแบบเดียวกันเหมือนสองเส้นที่ผ่านมาค่ะ ปลายเส้นโผล่แล้วก็ดึงให้กระชับค่ะ จบเส้นที่สามเริ่มเส้นที่สี่หมุนเหรียญไปทางด้านซ้ายก่อนนะคะ และริบบิ้นเส้นที่สี่ก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านหลัง เส้นด้านหน้าดึงหลบโค้งเข้าหาตัวค่ะ จากนั้นริบบิ้นเส้นที่สี่ก็ทำในรูปแบบเดียวกันเหมือนทุกเส้นที่ผ่านมาค่ะ ปลายเส้นโผล่แล้วเราก็ดึงให้กระชับเหมือนเดิมค่ะ และเมื่อเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้กลีบในรูปแบบเดียวกันทั้งหมด ต่อไปค่ะ เราก็จัดระยะกลีบให้ได้เท่ากันเพื่อความสวยงามนะคะ และเมื่อได้ระยะกลีบที่เท่ากันแล้ว ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเริ่มต้นการทำกลีบลักษณะนี้นะคะ ตรงกลางทั้งสี่มุมค่ะ เริ่มต้นการทำค่ะ เส้นที่หนึ่งนะคะ จะเป็นเส้นที่อยู่ทางด้านซ้ายมือด้านบน เส้นแนวตรงฝั่งขวา ให้เพื่อนๆดึงหลบโค้งเข้าหาตัวค่ะ จากนั้นริบบิ้นเส้นที่หนึ่งในการทำจะเป็นเส้นที่อยู่ทางด้านซ้าย ให้เพื่อนๆจับเส้นริบบิ้นโค้งไปทางด้านขวาตามแนวเส้นค่ะ จากนั้นจับปลายเส้นหันชี้เข้าหาตัว แล้วสอดปลายเก็บเข้าไปด้านใต้เส้นที่เราดึงหลบ สอดเข้าไปเป็นลักษณะมุมตรงค่ะ จากนั้นปลายเส้นจะโผล่ชี้เข้าหาตัวนะคะ เราก็ดึงให้กระชับ เนี่ยค่ะ ก็จะได้กลีบในรูปแบบนี้ ต่อไปเส้นที่สองค่ะ ให้เพื่อนๆหมุนเหรียญไปทางด้านซ้ายก่อนหนึ่งครั้งค่ะ และริบบิ้นเส้นที่สองก็จะเป็นเส้นที่อยู่ทางด้านซ้ายมือเหมือนเดิม เส้นแนวตรงฝั่งขวา ดึงหลบโค้งเข้าหาตัวค่ะ ต่อไปเส้นที่สองก็ทำในรูปแบบเดียวกัน ให้เพื่อนๆจับเส้นริบบิ้นโค้งไปทางด้านขวาตามแนวเส้น จากนั้นหันปลายเส้นชี้เข้าหาตัว แล้วสอดปลายเก็บเข้าไปด้านใต้เส้นที่เราดึงหลบอยู่เหมือนเดิม สอดเข้าไปเป็นลักษณะมุมตรงเหมือนเดิมเลยค่ะ ปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับ เนี่ยค่ะ เราก็จะได้กลีบในรูปแบบเดียวกันเลยนะคะ ต่อไปเส้นที่สามค่ะ หมุนเหรียญไปทางด้านซ้ายก่อนหนึ่งครั้ง เส้นแนวตรงฝั่งขวา ดึงหลบโค้งเข้าหาตัว และเส้นที่สามก็จะเป็นเส้นที่อยู่ทางด้านซ้ายมือด้านบนเหมือนเดิม ก็ทำในรูปแบบเดียวกันเหมือนสองเส้นที่ผ่านมาค่ะ ปลายเส้นโผล่แล้วเราก็ดึงให้กระชับเหมือนเดิมนะคะ จบในเส้นที่สาม เริ่มเส้นที่สี่ หมุนเหรียญไปทางด้านซ้ายก่อนหนึ่งครั้ง และริบบิ้นเส้นที่สี่ก็ทำในรูปแบบเดียวกันเลยค่ะ และเมื่อเราทำกลีบตรงกลางครบทั้งสี่มุมแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปดึงให้กระชับมากยิ่งขึ้น พร้อมกับจัดระยะกลีบให้ได้เท่ากันเพื่อความสวยงามค่ะ และเมื่อได้ระยะกลีบที่เท่ากันแล้ว ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะทำกลีบด้านข้างทั้งสี่มุมในรูปแบบนี้ค่ะ เริ่มต้นการทำค่ะ เส้นที่หนึ่งค่ะจะเป็นเส้นที่อยู่ด้านบน ให้เพื่อนๆจับเส้นริบบิ้นบิดอ้อมไปทางด้านหลังให้ปลายเส้นชี้ไปทางด้านขวาค่ะ จากนั้นจับเส้นริบบิ้นโค้งคว่ำลงค่ะ แล้วพลิกกลับด้าน จากนั้นสอดเหรียญเข้าไปให้อยู่ด้านบนริบบิ้นเส้นสั้นค่ะ สอดเข้าไปเป็นลักษณะมุมตรง เนี่ยค่ะ ปลายเส้นก็จะโผล่ในลักษณะนี้ เราก็ดึงให้กระชับค่ะ พร้อมกับจัดระยะกลีบให้ได้ตามความเหมาะสมค่ะ เนี่ยค่ะ จะเป็นลักษณะกลีบสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ จบในเส้นที่หนึ่ง เริ่มเส้นที่สอง ให้เพื่อนๆหมุนเหรียญไปทางด้านซ้ายหนึ่งครั้ง ริบบิ้นเส้นที่สองก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านบนเหมือนเดิม ให้เพื่อนๆจับเส้นริบบิ้นบิดอ้อมไปทางด้านหลังให้ปลายเส้นชี้ไปทางด้านขวาค่ะ จากนั้นจับเส้นริบบิ้นโค้งคว่ำลง พลิกกลับด้าน แล้วสอดปลายเก็บเข้าไปด้านบนริบบิ้นเส้นสั้นอีกเหมือนเดิมค่ะ นะคะ ปลายเส้นโผล่แล้วเราก็ดึงให้กระชับ พร้อมกับจัดระยะกลีบให้ได้เท่ากันค่ะ นะคะ ก็จะได้ในรูปแบบนี้นะคะ ต่อไปเส้นที่สามค่ะ หมุนเหรียญไปทางด้านซ้ายก่อนหนึ่งครั้ง และริบบิ้นเส้นที่สามก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านบนเหมือนเดิม ก็ทำในรูปแบบเดียวกันเหมือนทุกเส้นที่ผ่านมาค่ะ จบเส้นที่สามเริ่มเส้นที่สี่ค่ะ หมุนเหรียญไปทางด้านซ้ายก่อนหนึ่งครั้งอีกเหมือนเดิมค่ะ และริบบิ้นเส้นที่สี่ก็ทำในรูปแบบเดียวกันทั้งหมดค่ะ และเมื่อเราทำครบทั้งสี่มุมแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราดึงให้กระชับมากยิ่งขึ้น พร้อมกับจัดระยะกลีบให้ได้เท่ากันเพื่อความสวยงามค่ะ และเมื่อได้ระยะกลีบที่เท่ากันแล้ว ให้เพื่อนๆพลิกกลับด้าน ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะทำการสอดเก็บเส้นริบบิ้น เริ่มต้นการทำค่ะ ริบบิ้นเส้นที่หนึ่งนะคะ จะเป็นเส้นที่อยู่ทางด้านซ้ายมือ เส้นแนวตรงฝั่งขวา ดึงหลบโค้งเข้าหาตัวค่ะ ริบบิ้นเส้นที่หนึ่งนะคะ ฝั่งซ้ายด้านบน ให้เพื่อนๆจับเส้นริบบิ้นโค้งไปทางด้านขวาตามแนวเส้น จากนั้นจับปลายเส้นนะคะ พลิกหงายขึ้น แล้วสอดปลายเก็บเข้าไปด้านใต้เส้นที่เราดึงหลบค่ะ สอดเข้าไปให้เป็นลักษณะมุมตรง จากนั้นนะคะ ปลายเส้นจะอยู่ ด้านบนของริบบิ้นเส้นสั้น แล้วปลายจะชี้เข้าหาตัว เราก็ดึงให้กระชับค่ะ นะคะก็จะได้กลีบสามเหลี่ยมเล็กๆด้านหลังในรูปแบบนี้ และต่อไปเส้นที่สองค่ะ ให้เพื่อนๆหมุนเหรียญไปทางด้านซ้ายก่อนหนึ่งครั้ง เส้นแนวตรงฝั่งขวา ดึงหลบโค้งเข้าหาตัวเหมือนเดิม จากนั้นริบบิ้นเส้นที่สองทางด้านซ้ายมือ ก็ทำในลักษณะเดียวกันค่ะ จับเส้นริบบิ้นโค้งไปทางด้านขวาตามแนวเส้น จากนั้นจับปลายเส้นพลิกหงายขึ้น และสอดปลายเก็บเข้าไปด้านใต้เส้นที่เราดึงหลบอีกเหมือนเดิม ปลายเส้นโผล่แล้ว ดึงให้กระชับค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะได้กลีบในรูปแบบเดียวกันนะคะ ต่อไปเส้นที่สามหมุนเหรียญไปทางด้านซ้ายหนึ่งครั้ง เส้นแนวตรงฝั่งขวา ดึงหลบโค้งเข้าหาตัวค่ะ และริบบิ้นเส้นที่สามก็ทำในลักษณะเดียวกันเหมือนสองเส้นที่ผ่านมาค่ะ ปลายเส้นโผล่แล้วเราก็ดึงให้กระชับ นะคะ ก็จะได้กลีบในรูปแบบเดียวกัน และสุดท้ายเส้นที่สี่ค่ะ หมุนเหรียญไปทางด้านซ้ายก่อนหนึ่งครั้ง ริบบิ้นเส้นที่สี่นะคะ ก็ทำในรูปแบบเดียวกันอีกเหมือนเดิมค่ะ ปลายเส้นโผล่แล้วเราก็ดึงให้กระชับเหมือนเดิมเลยนะคะ และเมื่อเสร็จแล้วค่ะ เราก็จะได้กลีบด้านหลังในรูปแบบนี้ และต่อไปค่ะ เราก็ดึงให้กระชับมากยิ่งขึ้นค่ะ และเมื่อเสร็จแล้วนะคะ ตรงส่วนของปลายเส้นที่ยังเกินอยู่ตรงนี้ทั้งสี่มุมนะคะ เราก็ตัดออกให้หมดโดยการตัดให้ชิด จะเริ่มตัดจากเส้นไหนก็ตามถนัดค่ะ วิธีการตัดให้ง่ายนะคะ ให้เพื่อนๆจับตรงส่วนของมุมสามเหลี่ยมด้านข้างตรงนี้นะคะ โค้งเข้าหาตัวเพียงแค่เบามือ จากนั้นเราก็ตัดปลายเส้นให้ชิดเลยค่ะ นะคะ แบบนี้นะคะ ในส่วนของทุกๆมุมก็ทำเช่นเดียวกันค่ะ ค่ะ และเมื่อตัดเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ตรงส่วนของฐานเหรียญด้านหลังในรูปแบบนี้ และตรงส่วนนี้ก็จะเป็นด้านหน้าค่ะ สวยงามมากๆ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับปาด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ